สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สมาชิกนะครับ ช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะ นะครับมาอีกแล้วฟุกอีกแล้วครับงวดนี้นะครับเนาะ ก็นะครับสำหรับนะครับ ผลนะครับฮานอยนะครับมืดหรือเปล่านะครับก็วันนี้นะครับ มานะครับเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้นะครับก็ มานอนลองมานอนบรรยากาศนะครับ เต็นท์ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อย่างดีครับที่ฝนไม่ตกนะครับ ฝนไม่ตกนะครับ แต่ถ้าตกมาไม่รู้จะนอนยังไงกันนะครับ ในเต็นท์ นะครับ นี่นะครับ เราจะตะกุกตะกักหน่อยนึงนะครับเนาะ บางท่านอาจจะสงสัยว่านะครับสงสัยคนดวงเฮงนะครับ ติดลมแล้วนะครับ สงสัยวันนี้ไม่ลงคลิปนะครับ ลงนะครับลงนะครับ ก็สำหรับนะครับผลนะครับฮานอยนะครับ พิเศษนะครับ ออกรอบ 17 นาฬิกานะครับ 15 นาทีนะครับ ผลที่ออกนะครับก็คือ 401 นะครับ 29 นะครับ อันนี้นะครับในชุดรวมผมเน้นให้รูด2นะครับ ทั้ง3หน่อยเลยนะครับ ก็ จับไปนะครับ28เฉียดนะครับเนาะออกมา 29 แต่ถ้ารูด2นะครับก็เข้าไปเนาะสำหรับฮานอยพิเศษนะครับ แล้วฮานอยนะครับ ธรรมดานะครับฮานอยธรรมดานี่เข้า3ตัวนะครับ ผมให้ไป384นะครับ ออกมา483นะครับ ใครจับ3ตัวไปก็ยินดีด้วยนะครับ แล้วก็เข้าไปตรงๆเลยนะครับ83นะครับแต่เป็นตัวกันเนาะนะไม่รู้ว่าจะจับกันหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ต่อนั้นนะครับ ส่วน VIP นะครับออก687นะครับ41 VIP นี่ก็ ถ้ารูด8นะครับก็จะมาอยู่นะครับ แต่วันนี้ผมให้รูด2นะครับ นะครับ ถ้ารูด8วันนี้นะครับ ก็ อาจจะมาสัก2หน่อยอยู่นะครับ แต่ผมเน้นรูด2ไปนี่นะครับฮานอยปกตินะครับ เข้ามาเป็นวันที่4งวดติดแล้วนะครับ นั่นแหละครับ4หรือ5นะครับ ก็ขอให้เข้าแบบนี้อีกเรื่อยๆนะครับ บางท่านก็นำไปจับแต่ฮานอยปกตินะครับ ก็แล้วแต่ดวงนะครับเนาะ นะครับ ช่วงนี้ก็ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ก็ เห็นว่าพายุเข้านะครับเพราะอยู่นี่ฝนไม่ตกเท่าไหร่นะครับฝนไม่ตกยังเงียบๆอยู่เลยนะครับ ก็หวังว่านะครับพรุ่งนี้ตื่นเช้ามานะครับ จะได้เห็นหมอกหนาๆนะครับเนาะทะเลหมอกนะครับเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็ก่อนจะมานะครับ ก็ได้ไปทำบุญนะครับเนาะได้ไปทำบุญนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับสมาชิกทุกคนทุกท่านนะครับที่นะครับเป็นแรงสนับสนุนนะครับที่ทำให้มีกิจกรรมแบบดีดีแบบนี้นะครับเกิดขึ้นนะครับก็คือไปนะครับบริจาคนะครับที่บ้านเด็ก กำพร้านะครับที่แถวใกล้ๆนะครับ เพชรบูรณ์นี่แหละครับที่ใกล้ๆที่มาเที่ยวนะครับพอดีนะครับถือโอกาสนะครับมาเที่ยวมาทำธุระนะครับก็เลยนะครับแวะไปนะครับบริจาคเงินนะครับให้น้องๆนะครับก็นั่นแหละครับ นี่นะครับก็พอดีน้องๆนะครับเขาไปเรียนนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นบ้านนะครับบ้านพักนะครับของน้องๆนะครับก็ ใครอยากมาแวะเวียนมาเที่ยวนะครับก็แวะนะครับไปเจอน้องๆได้นะครับเนาะก็จะเป็นช่วง อายุนะครับ6 ขวบนะครับขึ้นไปนะครับถึง12หรือ13นะครับ ประมาณนี้นะครับถ้าจำผิดยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ มานี่แหละครับมานี่นะครับ มานอน2คืนนะครับถือว่ามาพักผ่อนนะครับเรามารีเซ็ตสมองนะครับก็เผื่อจะได้โชคดีนะครับเนาะนะครับก็คิดมาเยอะแล้วนะครับถึงมาเที่ยวนะครับก็ไม่อดที่จะคิดนะครับเนาะนะครับก็เผื่อมีสมาชิกอยากจะตามกัน นะครับ ก็สำหรับนะครับแนวทางฮานอยนะครับทั้ง3นอยนะครับจะเอาชุดปกติอย่างเดียวหรือพิเศษอย่างเดียวหรือ VIP อย่างเดียวหรือจะนำจับทั้ง3นอยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ3นอยทั้ง3นอยวันนี้ก็จะมีเด่น5นะครับ แล้วก็เด่น6นะครับ เน้นรูดฟันตัวเดียวนะครับวันนี้ไปที่5นะครับเน้น5นะครับรูด5ไปเลยนะครับทั้ง3นอยนะครับก็หวังว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับก็น่าจะมา5นะครับ ไม่ต่ำกว่าน้อยนึงนะครับเนาะ ถ้าไม่มีอะไรที่ผิดพลาดนะครับ แล้วนะครับ จับคู่ก็จะเป็น52 53 54 56นะครับ62 63 64 68นะครับ68เนาะ นะครับ8คู่ที่ให้เน้นนะครับตัวกันนะครับเอาตัวกันไว้ด้วยนะครับเมื่อวานนี้ก็มาในตัวกันตรงๆนะครับตัวกันก็จะเป็น57นะครับ แล้วก็67นะครับ สำหรับหลักร้อยนะครับ3ตัวไม่ใช่หลักร้อยสำหรับ3ตัวนะครับ3ตัวเมื่อวานนี้เข้าไปใน3ตัวนะครับเนาะไม่ตรงๆนะครับแต่ก็มานะครับ3ตัวเนาะ วันนี้นะครับก็จะเป็น652 576 763นะครับนี่นะครับก็จะเป็นฮานอยชุดรวมนะครับจะนำไปจับเฉพาะปกติ นะครับหรือพิเศษนะครับหรือ VIP นะครับก็แล้วแต่ท่านสะดวกนะครับก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับถ้าในคลิปนี้มีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอโทษขออภัยทุกทุกท่านด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ